ตรุษจีนนี้ควงคู่รักรับอั่งเปาฉลองวาเลนไทน์ที่สวนสัตว์สงขลา เราพร้อมแล้วกับการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันหยุดนี้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พบกับการจัดตกแต่งซุ้มถ่ายภาพประดับตกแต่งด้วยโคมไฟจีน พร้อมรับอั่งเปาให้กับนักท่องเที่ยวที่ขับขี่ยานพาหนะเข้าชมสวนสัตว์ หนึ่งร้อย คันแรก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมคู่รักวาเลนไทน์ในแคมเปญเกาะกุมเกี่ยวคู่รักท่องเที่ยวสวนสัตว์อย่างสุขใจ พิเศษ นักท่องเที่ยวที่สวมเสื้อคู่ ห้าสิบ คู่แรก รับฟรีตุ๊กตาดีๆ และแมสห่วงใยตราสัญลักษณ์ของสวนสัตว์สงขลา นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิพิเศษส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสมัครบัตรสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอีกด้วย นอกจากจะมาท่องเที่ยวภายในสวนสัตว์แล้ว ยังสามารถรับชมกิจกรรมไลฟ์สด ถามตอบเรื่องนานาสัตว์ รับรางวัลตลอดทั้ง สาม วัน อาทิ รับชมวิถีชีวิตสัญลักษณ์แห่งรักแท้ นกเงือกในกรงนกใหญ่ กิจกรรมประกวดระบายสี ลุ้นรับของที่ระลึกฟรี จากพี่ๆฝ่ายการศึกษา และกิจกรรมสวนสัตว์สัญจร ด้วยนิทรรศการวิถีแห่งรักแท้ พบกับกิจกรรมจำลองวิถีชีวิตการดูแลแม่นกเงือก และลูกเมื่ออยู่ในโพรงรัง ณ เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ มาเติมเต็มความสุขสนุกและปลอดภัย ไปกับมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ที่สวนสัตว์สงขลา แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคะ